อ่าขึ้นโดยตั้มพิจิตรนะครับ ขึ้นไปเรื่อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ให้ตั้มแสดงนะครับ <laughs> หมดแรงครับผม
ขอความนำทางหน่อยนะครับ ผมตียังไม่เห็นร่างนะครับ
โอ้โหเกาะจนแก่วะตั้ม ตั้ม <laughs> ไม่เห็นรังเลยวะ
ไม่เห็นเลยไง
<laughs> เฮ้ยเที่ยวสองเต็มพอดีเลย ดูน้ำที่เบลอเลยมั้ง
โอ้หัวน้ำใหญ่ครับ
โอ้โหหัวน้ำดีอะตั้มเมื่อกี้ถ้าเราปล่อยไว้แต่ก็ไม่ได้นะมันโดนควันแล้วนะ ซ้ายซ้ายซ้ายอีกมุมนะฮะ ตั้มอยู่ข้างบนนั่นนะครับ ตั้มปัดหัวน้ำแถบนี้ให้พี่ดูหน่อย
ฮะ
ปัดหัวน้ำให้พี่ดูหน่อยแถบเนี้ย
ผมปรับแล้ว
เออจุดใหม่จุดใหม่ เออหัวน้ำดูดหน่อยแต่แต่เต็มเลยว่ะ เที่ยวสองออนอยู่ ใส่เลย <laughs> ครบดับ ใจเย็นใจเย็น ครบดับ ใจเย็นใจเย็น หลังขวาง หลังขวางอ่ะตามปาดหลังก่อนนี้มั้งเนาะ ขาดแต่มั่งตามชายนั่นนะมีมีตัวอ่อนไหม
ฮะ
ชายชายที่มันห้อยมีตัวอ่อนไหม
มีนิดเดียวเอง
ขาดแต่มั่งตาม ปล่อยไว้ก็ขาดอ่ะ
นิดเดียวแท้ๆเลยอะ
เออไม่เอาหรือจะปล่อยมันแล้วแต่นะ
ปล่อยดีกว่า
เออถ้ามันไม่ขาดก็ปล่อยไว้ ร้อยละ
เรียบร้อยแล้ว
อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลงมาแล้วไม่ได้เอาเชือกไปโรยนะครับ ลำบากนิดนึงนะฮะ
อ่ารับถังได้ไหม
โอ้โหพี่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บรังเมื่อกี้รังเดียวนะฮะ น้ำอยู่ข้างล่างครับผม
โหน้ำใหญ่เดียว
ใหญ่ดีเหมือนกัน โอเคครับกลับบ้านครับฝนมามืดเลยครับ